สวัสดีครับวันนี้ก็ Channel WeekNightMan กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมง จะ6โมงแล้วนะครับ วันนี้เราไปกันที่จังหวัด มุกดาหารนะครับ ออกจากกทม สายนิดนึงตอนแรกแผนไว้ว่าจะออกประมาณตี 4ตื่นสายก็เลยออกสายหน่อย6โมง โอเคจากนี้ไปกทมก็กทมไปมุกดาหารก็ประมาณ640กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะ วิ่งขึ้นไป ทางผมยังไม่เคยวิ่งอีสานเส้นนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองวิ่งออกไป จากโคราชขึ้นไปทางพุทไธสงนะครับแล้วก็ ตัดขึ้นไป ผ่าน ด้านใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขึ้นยโสธรแล้วก็มุกดาหารเราไปดูกัน นะว่าใช้เวลาเท่าไหร่โอเคไปกันวันนี้
La da da, la da da, da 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 da, la da da ba, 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 la da da ba ba ba, ba da do, da da ba da ba, la da da, da.
ก็เราแวะเติมน้ำมันนะครับถังแรกกันที่ ปั๊ม PT หนองแคนะครับตรงสระบุรี ก่อนถึงตัวเมืองสระบุรี พอดีมีน้ำมันติดถังมาอยู่แล้วประมาณครึ่งถัง จากทริปก่อนนะครับ
La da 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 ba, ba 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 ba, da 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 ba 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 ba, da da, la da da ba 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 ba.
ตอนนี้ก็8 โมงโอ้7 โมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงนิดๆออกจากกรุงเทพมา6ประมาณ6 โมง 10ชั่วโมง20 นาทีครับก็ ถึง ปั๊มพีที ครับ ที่ปากช่องแล้วนะครับ140 กิโลก็ขี่มาสบายๆนะครับอากาศไม่ร้อนเลยวันนี้แต่เมฆเยอะครับ เดี๋ยวหากาแฟกินเข้าห้องน้ำนะครับนี้พักรถ142 กิโลนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะยิงยาวต่อเลยนะครับพักสัก20 นาที เข้าห้องน้ำทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ จริงๆว่าจะไปพักครึ่งทางนะครับพักใหญ่ครึ่งทางก็คือประมาณ350 โลนะครับ
La da do ba ba ba,
ตอนนี้ก็ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับผมขึ้นมาจาก ทาง แยกมาอำเภอประทายนะแล้วก็ ตอนนี้คืออยู่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นะบุรีรัมย์ พักรถนะครับตอนนี้ 10:30 แล้ว ให้ดู นี่คือระยะทางที่เหลือ อะไรวะ วันนี้ไม่ขึ้นกิโลอ่ะ โอเค276ต้องบอกว่าตอนนี้ขี่มา354กิโลนะครับจาก หลักสี่ ทำเวลาได้ดีครับตอนนี้คือยังไม่ 11 โมงเลยตอนแรก เร็วกว่าที่คิดไว้ด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงเลย ก็ตรงนี้คือจะเป็นจุดพักรถ ใหญ่ของผมนะครับก็ มันเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ อีก270เดี๋ยวว่าจะไปหาข้าวกิน คิดว่าน่าจะไปกินข้าวเที่ยงแถวแถวยโสธรนะครับ ก็คือวิ่ง ไม่ได้วิ่งเส้น23นะครับเส้น23คือจะขึ้นไปผ่านตัว101นะครับ ทางนั้นเราก็จะไม่ได้ไปทางนั้นผมเคยมา101อยู่นะทางนี้ ตอนนั้นก็วิ่งจาก101แล้วก็กลับไปขอนแก่นผ่านมหาสารคามแต่ว่ารอบนี้คือจะวิ่งเส้นล่างนะครับตอนนี้ ดูแล้วรูทตรงนี้ก็เป็นรูทสายรองนะที่ดูก็จะเป็นทาง ถ้าจำไม่ผิดเลขหมายเลขอะไรวะ202แต่จะมีช่วงที่เป็น4หลักด้วยนะครับตรงนี้จะเป็น4หลัก ทำไมแมปให้วิ่งทางนี้ก็ไม่รู้นะจริงๆทางนี้ดูเหมือนจะดีกว่าเพราะเป็นAH 121ตรงนี้มันจะเป็นเส้นหลักเส้นเมนหลัก ก็ดูไม่ได้อ้อมกว่ากันมากนะครับแต่ว่าแมปกดแมปทั้งหมดมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดรถยนต์เลยให้ใช้ทางนี้ เดี๋ยวลองดู โอเคก็ ถึง ลองดู start driving ก็จะถึงประมาณบ่าย 2:37นะครับ ก็ไม่เกินบ่าย 3ก็ถือว่าโอเค ตอนแรกคิดว่าจะถึงประมาณ4 โมง 5 โมงเลยซ้ำนะครับคิดว่าถ้าฝนไม่ตกน่าจะทำเวลาได้ดี โอเค ตอนนี้ก็อีก4 นาที 11 โมงนะครับ บ่ายโมงจะ ถึงเมืองยโสธร นะครับ ไม่รู้เห็นปะนะกล้อง โอเค ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ167 กิโลเดี๋ยวไปกินเกาเหลาในเมืองนะกดปักหมุดไปแล้ว หาข้าวกินในเมืองกัน โอเค น้ำมันเต็มถังก็สบายๆครับอันนี้ถังนี้น่าจะถึงมุกดาหารเลย โอเคนี่วิ่งมา350 กิโลเดี๋ยวให้ดูอัตราสิ้นเปลือง ยืนพื้นมาประมาณ120อัตราสิ้นเปลือง26 กิโลลิตรเอ้ย26 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดอยู่ รับได้อยู่
Da da da, ba ba ba, da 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 da, ba da ba, ba da ba, da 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 da, da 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 da. Ba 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 da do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  da da ba da ba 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 da da ba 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 da da.
ตอนนี้ก็อยู่ตัวเมืองยโสธรแล้วนะครับ ก็ กินข้าว อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ เดี๋ยว มุ่งหน้าไปมุกดาหารเลย120 โลนะครับ ก็ไม่ไกลมากแล้ว ประมาณชั่วโมงนิดๆก็น่าจะถึงนะ ผมดู จากเส้นทาง แต่มันมีครึ้มๆฝน หวังว่าจะไม่เจอฝนนะครับ เป็นครึ้มๆเมฆเป็นบางช่วง ตอนนี้ก็ยังไม่ตกดูเรดาร์แล้วก็ยังไม่เห็นมีฝน
La da da da. Ba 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 ba. Mm.
นี่ก็บ่าย 3นะครับ ถึงมุกดาหารเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าเช็คพัก กัน ก็ ฝนไม่ตกนะครับ แต่ทางมีช่วงจากยโสธรมามุกดาหารมันมีทำทางอยู่บางช่วงนะครับก็ มีเปื้อนโคลนนิดนึงนะครับ ดูตรงซุ้มล้อก็จะมีรอยเปื้อน ไม่ดู ตรงนี้ นิดนึง เดี๋ยวค่อยๆย่องมา ก็ถือว่าไม่เละอะไรมากนะครับ โอเคก็ตามแผนนะครับวันนี้ ออกสายหน่อยแผนไว้ว่าจะออกตี 4ครับออกจริง6 โมง ตอนแรกก็คิดว่าในใจว่าถึงนี่5 โมงเย็นแน่เลย แต่ปรากฏว่าเฮ้ยทำเวลาได้เฉย นะครับ ก็มาถึงตามแผนก็คือประมาณไม่เกินบ่าย 3ตอนนี้บ่าย 3เป๊ะเลยนะครับ ระยะทางประมาณ600เท่าไหร่วะ630มั้งจากกรุงเทพ แต่ให้ดูหน้าใหม่ ใช้น้ำมันไป27เฮ้ย24.7 ลิตรทริปเออยู่ไหนวะ640 กิโลเป๊ะครับจากหลักสี่ เติมน้ำมันไป2 รอบมาเพราะมันมีน้ำมันคาถังอยู่ประมาณ2 ขีด ก็ผมมาเติมตรงแถวแถว ถังแรกเติมที่ PT ตรง หนองแคนะครับ ใช่ตรงหนองแคสระบุรีครับแล้วก็ ถังที่2ผมมาเติมตรงอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์บุรีรัมย์ นะครับแล้วก็จากบุรีรัมย์นี่คือยิงมาถึงนี่ได้เลยนะครับน้ำมันยังเหลือ2 ขีดนะครับยังไม่ตกขีดล่างเลย ถือว่าประหยัดมาก ไป เย็นก็เดี๋ยวไปหาเบียร์ลาวกินกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ นี่ก็เป็นสภาพห้องพักนะครับ ฮอปอินมุกดาหารไปดูวิว นี่5 โมงเย็นแล้วครับ อันนี้จะเป็นทาง ทิศเป็นทิศไปทางทิศใต้นะครับ ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ฝั่ง ทางนี้ก็จะเป็น ทางของฝั่งประเทศลาวนะครับ มองไปก็จะเห็นเวิ้งๆตรงนั้นก็จะมีเหมือนเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขี่รถเล่นดูกันนะครับ มองเห็นเครื่องบินลงด้วย น่าจะเป็นทางฝั่ง อันนี้น่าจะเป็นของฝั่งสวรรณเขตนะ ก็ดูเงียบๆนะเมืองบรรยากาศผมว่า ผมมาตอนบ่ายสามคือปั๊มน้ำมันไม่มีคนเลยดูเงียบๆจัง จะไม่ใช่ช่วงเทศกาลด้วยมั้งดูวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ช่วงเย็น ดูอันนี้เป็นซอย ที่ของตัวโรงแรมฮอปอินนะครับเดินไปก็จะมีร้านอาหารอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขอลองขี่รถไปวนดูก่อนนะครับ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็จบที่วิวตรงนี้เลยแล้วกันก็ช่วง 6 โมงเย็นสะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับแห่งที่2มุกดาหารก็640กิโลขี่รถไปถ้านับจากออกจากกรุงเทพมา6 โมงเช้าก็มาถึงที่ ตรงปตท.ตรงมุกดาหารนะครับตัวเมืองมุกดาหารก็คือบ่าย 3พอดีเป๊ะ นะครับ ก็7ชั่วโมงครับ640กิโลใช้น้ำมันไป 24.7 ลิตรนะครับก็ไปคำนวณเอาแล้วกันว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตร ยืนพื้น120ประมาณนั้น GPS ประมาณ110ครับ110 120ประมาณนี้นะครับช่วงแรกช่วงจากกรุงเทพมา อะไรนะ ก่อนจะถึงเลยลำตะคองในช่วงนี้ผมจะทำเวลาหน่อยนะครับก็จะขับค่อนข้างเร็วหน่อยก็ประมาณ130นะครับ GPS นะ ประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาเหลือมา120นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายก็มา110นะครับก็ไม่ได้รีบอะไรเพราะมันเริ่มเข้าเป็นทางชนบท นะครับก็ใช้ความเร็วให้มันเหมาะสมกับ สภาพเส้นทางด้วยแล้วก็สภาพพื้นที่ด้วยเนาะตรงนั้น โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนที่1จบแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่2เราไปต่อกันช่วงเช้านะอาจจะตัดเป็นช่วง ออกจากโรงแรมไปเลยนะครับแล้วก็ไปหาข้าวกินแล้วผมว่าจะชูดออกไปเลย คือแผนไว้ว่าจะออกจากที่นี่ก็คือ6 โมงเช้า6 โมงเป๊ะคือต้องออกนะครับเพราะว่าคำนวณแล้วว่า800กิโลผมมีเวลาประมาณ10ชั่วโมง ในการขี่รถนะครับก็คือถ้า6 โมงเช้า10ชั่วโมงนี้ก็จะอยู่ประมาณ4โมงนะครับบ่าย4โมงเย็นก็คือ 00 อันนี้คือเวลาที่คร่าวๆนะที่คำนวณแต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นการขี่รถผ่านเขา2ช่วง นะครับก็จะมีช่วงที่เป็นช่วงของน้ำหนาวจนถึง วังทองเลยช่วงนี้ก็จะมีทางเขา ค่อนข้างเยอะคือถ้าฝนไม่ตกก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรความเร็ว110 120ยืนพื้นได้อยู่แล้วโค้งผมชินกับโค้งตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ที่กลัวก็คือจะไปล้านะครับช่วงที่ตาก จากตากไปแม่สอดเนี่ยช่วงนี้แม่งโคตรตัดกำลังเลยแล้วก็ทางแม่งคอนกรีตแล้วมันเป็นทางคอนกรีตทั้งนั้นเลยแล้วก็คือกระเด้งอ่ะ160 กิโลมั้งถ้าตากไปจากตรงตากไปแม่สอดผมจำเป๊ะๆไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะ105 106ประมาณนี้ระยะทางอ่ะแต่แบบแม่งโคตรตัดกำลังเลยขี่รถ2 ชั่วโมงอ่ะคือกระเด้งกระเด้งกระเด้งอยู่อย่างนั้นอ่ะ ครั้งที่แล้วที่ไปแม่ฮ่องสอนนะครับก็ใครดูคลิปไปย้อนดูได้นะครับก็จะมีช่วงที่ ขี่ที่แม่สอดอยู่ประมาณนึงนะครับตรงนั้นประมาณนี้ครับคลิปนี้แค่นี้แหละไปละ